สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูนางอีกครั้งนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ การพิมพ์ภาพด้วยก้านกล้วยนะคะ เด็กๆเคยทำหรือยังคะ ถ้ายังไม่เคยไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีจานสี พู่กัน สีน้ำ น้ำเปล่า ก้านกล้วย วิธีทำนะคะ เด็กๆก็ผสมสีนะคะ เอาสีที่เด็กๆชอบนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบสีอะไรก็ผสมลงไปเลยค่ะ ผสมสีน้ำกับน้ำแล้วก็คนให้พอดีนะคะของครูมีสีฟ้า สีเหลือง สีแดง จากนั้นเราก็ใช้ก้านกล้วยนะคะ เป็นแม่พิมพ์นะคะ จุ่มสีแล้วก็มาประทับที่กระดาษนะคะ พิมพ์ลงไปที่กระดาษของเราเลยนะคะสำหรับคุณครูนะคะ วันนี้ทำเป็นรูปดอกไม้ มีต้นด้วยนะคะ ใช้พู่กันทำต้นแล้วก็มีใบ เสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูนางด้วยนะคะ